ทาง พม่าแสดงท่าทีไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่กับประเทศไทยเริ่มทำการแผลงฤทธิ์ นะครับกลุ่มหม่องชิตตูก็เป็นกลุ่มกะเหรี่ยง นะครับที่มีรายได้จากการค้ายาเสพติดส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็มีรายได้จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ต้องยอมรับนะฮะว่าปัจจุบันนี้ รายได้จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย มีรายได้มากกว่าการค้ายาเสพติดด้วยซ้ำไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตอนนี้ก็เริ่มมีน้อยลงฮะแต่ก็เปลี่ยนกลยุทธ์เป็นการใช้โซเชียลมีเดียเป็นสำคัญและจีนเข้ามามีอิทธิพลในการกวาดล้างอย่างสมบูรณ์
ก็ ที่ไปประชุมที่มาเลเซียฮะ ก็ทางท่านประธานอาเซียน ก็ขอ ขอให้ผมช่วยสองสามเรื่อง เรื่องเรื่องแรกที่เป็นเรื่องที่ เกี่ยวพันกับบ้านเราด้วยชัดๆก็คือเรื่องของพม่า เนื่องจากว่าการสู้รบในพม่าเนี่ย ทำให้อาเซียน ถูกลดความสำคัญลงไปเยอะ ก็ก็อยากให้ สมาชิกในอาเซียนเนี่ย มีภาวะของการปกครองที่ปกติ ก็อยากให้ผม คุยกับทุกฝ่าย ที่ขัดแย้งกันอยู่ในอาเซียนซึ่งผมรู้จักกันเป็นส่วนใหญ่ ก็ผมก็คงจะ หาเวลาเดินทางไป พบกับผู้นำ ของทางทุกฝ่ายนะฮะเพื่อจะได้คุยกันต่อ
เออก็ยังไม่สามารถไปสรุปขนาดนั้นได้แต่เราคิดว่าอาจจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องหรือมีบทบาทมีอะไรต่างๆก็คิดว่ายังไม่ได้สรุปว่าเขามีความผิดอะไรแต่ว่าเขาขอให้ออกจากพื้นที่ก่อนเพื่อเราจะได้ทำงานได้สะดวก
เรื่องที่
แปลว่าลักษณะคำสั่งให้ออกจากพื้นที่เฉยๆยังไม่ได้แจ้งความผิดใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็ให้ออกจากคำสั่งจากบริเวณพื้นที่ที่มีบทบาทอำนาจอยู่ แล้วก็ห้ามข้ามไปฝั่ง เมียวดี
ประเมินในเรื่องของการตัดไฟ น้ำมันอินเทอร์เน็ตบ้างหรือยังคะหนึ่งสัปดาห์แล้วได้ผลมากน้อยแค่ไหน
ก็เท่าที่ได้รับรายงานทั้งทาง กลไกของรัฐเช่นหน่วยราชมนูหรือหน่วยอะไรแล้วก็รับฟังจากทางจังหวัดแล้วก็รับฟังจากทาง ข่าวลับของเรา ก็คิดว่าได้ผลดีพอสมควรนะครับอย่างตามที่เป็นข่าวไปแล้วพวกท่านทั้งหลายก็รู้แล้วขณะนี้เนี่ย มันก็เกิดความปั่นป่วนบ้างในพื้นที่ของของ ชายแดนพม่าแต่นั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นปัญหาความรับผิดชอบของเราไม่ว่าจะเดินขบวนหรืออะไรก็ตามเพราะว่าวันนี้เราต้องการกดดันให้ส่วนที่มีอำนาจอยู่ในแผ่นดินเมียนมาได้รับทราบรับรู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตนนั้นได้สร้างผลสะเทือนกับประเทศไทยโดยรวมที่เราดำเนินการ ถ้าหากว่าคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาก็ต้องกลับไปกดดันไม่ให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ให้แหล่งที่เป็นที่มั่วสุมในเรื่องเศรษฐกิจต่างๆออกจากพื้นที่ไป
คือตอนนี้มันมีข่าวว่าพวก ระดับบอสบอส
อืม
ของจีนเทา ในท่าขี้เหล็กแล้วก็เมียวดีเนี่ยเริ่มหนีไปอยู่เชียงใหม่กัน
อ่า
อย่างนั้นตำรวจเชียงใหม่ก็ช่วย ดูให้ดี
อ่าอ่า
นะครับดูให้ดีเพราะตอนนี้พวกจีนเทาเนี่ยอาจจะไปอยู่ที่เชียงใหม่กันเยอะ
ครับอืมอันนี้ก็ฝากฝากไว้เลย
นะครับ ฝากไว้เลยคืออย่างน้อยมันเป็นหน้าที่ที่ท่านต้องทำอยู่แล้วแต่ว่าโฟกัสหน่อยนะครับโฟกัสหน่อยมันเริ่มมีจีนเทาไปอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมจำผมผมไม่แน่ใจเรื่องตัวเลขนะครับ
เออ อืมอืม ครับ อืมอืม
แต่ว่าข้อมูลในระดับพื้นที่ ที่ผมได้มาเนี่ยนะครับก็ ยืนยันว่าจีนเทาเริ่มหนีไปอยู่ที่เชียงใหม่
ทางสสรังสิมันต์เองก็มีการเรียกร้องก็คือการออกหมายจับหม่องชิตตูซึ่งอันนี้จริงๆเนี่ยก็มีข่าวล่าสุดว่ากำลังจะมีการดำเนินออกหมายจับแล้วนะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางรัฐบาลนะแต่ในขณะเดียวกันปัญหา
อืม
call center เนี่ยไม่ได้อยู่ในภูมิภาคเดียวในสามจังหวัดชายแดนใต้ก็มีนะครับเมื่อเช้าตอนที่เราเข้าไปหารือกับกอรมนเนี่ยก็มีการให้ข้อมูลในส่วนนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเราก็ได้รับการประสานงานจากทางมาเลเซียนะว่ามีแก๊ง call center ที่ตั้งอยู่ตามชายแดน จังหวัดชายแดนใต้นะครับที่หลอกลวงชาวมาเลเซียด้วยกัน
การดำเนินการหม่องชิดตู่เนี่ยครับถ้าท่านท่านถามทางคุณเทพลงเลยว่ามันจะมีผลสะเทือนต่อในในเรื่องของปัญหานี้ยังไงบ้าง
ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยการที่มีหมายจับนะครับก็จะทำให้เป็นเกราะป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่รัฐของเราเนี่ยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องได้โดยง่ายนะครับจะทำอะไรก็ต้องมีความระมัดระวังมากขึ้น นะครับส่วนการดำเนินการจับกุมนะครับซึ่งตัวเขาเองอาจจะ อยู่หรือไม่อยู่ในประเทศไทยก็ตามแต่เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการต่อไปในอนาคต
หม่องชิตตูเนี่ยก็คือเป็นหัวใจสำคัญนะครับของอาชญากรข้ามชาติเหล่านี้เนื่องจากว่ามีทั้งไทยเทาพม่าเทานะครับไปรับสวยไปเกี่ยวข้องเยอะมาก ออกหมายจับจะนำไปสู่การจับได้ไหมอยู่ที่ความสามารถของ กลไกต่างๆเดี๋ยวเราคงต้องดูว่ารายชื่อเนี่ยที่จะมีการออกหมายจับเนี่ยจะมีใครบ้างผมเห็นชื่อมาเพิ่มอีกสองคนคนหนึ่งติ่งวินถามว่า make sense ไหม make sense นะครับอีกคนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวคงต้องไปเช็คในข้อมูลแล้วมันมีมากกว่านั้นหรือเปล่าในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐของฝั่งไทยเดี๋ยวคงต้องไปดูว่าจะมีใครบ้างนะครับในการดำเนินการ ถ้าจะแค่ย้ายอย่างเดียว ผมว่าอย่าให้มันกลายเป็นการย้ายในลักษณะที่ทำให้ข่าวเงียบผมก็ขออนุญาตประสานเสียงกับทางท่านผู้นำฝ่ายค้านว่าจริงๆเรื่องนี้มาถูกทางแล้วนะครับก็ชื่นชมในการที่จะดำเนินการนะครับเพื่อปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ตัวหม่องชิดตู่เนี่ยเป็นระดับผู้บัญชาการนะครับ
ก็ระดับ head เลยของ บี จี เอฟ นะครับก็ถือว่า ถูกตัว นะครับถูกตัวแล้วผมคิดว่ามันก็เป็นใจกลางสำคัญของเรื่องนี้จริงๆคงต้องช่วยกันทุกฝ่ายนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้อย่าเพิ่งปล่อยให้เงียบนะครับต้องรวมพลังกันต่อไปและผมคิดว่าความสำเร็จด้านตะวันตก จะเป็นโมเดลสำคัญให้กับของประเทศไทยในฝั่งด้านตะวันออกเพราะด้านตะวันออกตัวนี้ ผมคิดว่าเรายังไม่ได้เห็นรูปธรรมมากนักเนาะนอกจากตัดอินเทอร์เน็ต แต่ว่าการที่เราจัดการกวาดล้างฝั่งตะวันตกได้มันจะเป็นการส่งสัญญาณ อย่างชัดเจนต่อบรรดาทุนสีเทาทั้งหลายว่าประเทศไทยวันนี้เราไม่ยอม
แต่ก็ดีหลายๆประเทศก็สนับสนุน นะครับว่ามันเป็นทางที่ที่จะสามารถ ดี ความ ได้สามารถได้ช่วยแก้ปัญหา ในเรื่องของ call center ได้
เห็นเห็นจะมีการเสนอให้ไปตัดในส่วนที่ปอยเปตกับที่คิงโรมันในกัมพูชาด้วย
เอ่ออันนั้นอันนั้นเดี๋ยวขอพิจารณากันก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปพูดอะไรโดยที่ยังไม่มีพื้นฐาน
ของเรา
ท่านคะแล้วล่าสุดนี้เราได้มีการประสานไปทาง รัฐบาลของเมียนมาบ้างไหมคะ
พูดพูดพูดอยู่ตลอดเวลาเราคุยกันอยู่ตลอด
แต่แต่ล่าสุดนี้เห็นทาง ดี เอส ไอ เขาจะมีการออกหมายจับหม่องชิดตัวอะไรซึ่งอยู่ในพื้นที่ของเมียนมา
อันนี้ผมผมก็ไม่ไม่ทราบอันนี้ก็ต้องให้ให้ทางผู้ที่เขามีหน้าที่เป็นคนที่นาแต่ในส่วนของการพูดคุยกับรัฐบาล เมียนมาก็พูดคุยอยู่ตลอด
แล้วทางทางอ่ารัฐบาลเมียนมาเขาได้ให้ข้อเสนอแนะหรือว่าหรือว่าข้อห่วงใยหรือว่าขอความช่วยเหลืออะไรไทยเป็นพิเศษ
ไม่ค่ะทุกคนก็ตั้งใจอย่างยิ่งที่จะแก้ไขปัญหานี้ร่วมกันอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดกับทุกประเทศ รวมทั้งพูดกับทุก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 องค์กรทุกๆหน่วยงานทุกคนก็รู้ว่ามันเป็นปัญหาสำคัญที่สร้างภาระแล้วก็ สร้างผลเสียกับทุกๆฝ่ายทุกคนให้ความร่วมมือ ส่วนเรื่องตนติดน้อยมันก็ติดต้องต้องใช้วิธีที่ กดดันแบบนี้นะผมก็คือต้องตัดไฟ ผมแล้วก็ได้มีการพูดพูดกันด้วยว่าจะจะยังไงแต่ว่าก็เนื่องจากว่าถ้าถ้าผลมันไม่ได้อย่างที่เราคุยกันมันก็ต้องใช้วิธีกดดันโดยที่ตัดไฟนี่อันนี้ก็เป็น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 วิธีที่ต้องทำและทุกทุกฝ่ายก็เห็นเห็นชอบด้วยอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลเขาเขาได้พูดมาโดยตลอดแล้วเขาก็ยินดีที่จะร่วมมือลาวทุกคนก็ร่วมมือ
นะเรามีอำนาจอะไรเขาทำผิดนอกราชอาณาจักรมีอำนาจอะไรไปจับเขา มึงดูหนังฮอลลีวูดมากไปเปล่ามึงจะบุกเข้าไปถล่มเหรอ มึงเป็นอะไรมึงเป็นออปติมัสเหรอจะบุกเข้าไปอัดกับเขาเหรอ
ออปติมัส
ฮะแล้วแล้วสุดท้ายวันนี้วันนี้เป็นไงก็เห็นไหมเหมือนตอนที่คุณจะตัดไฟอ่ะมันเป็น เอ็ม โอ ยู อะไรใช่ไหม จะตัดเขาได้เหรอเป็น เอ็ม โอ ยู ไอ้พวกนี้ เคยแต่กู้เคยแต่กู้เงินอีออน <laughs> ไม่เคยทำสัญญา เอ็ม โอ ยู แล้วไง แล้วไงเสร็จแล้วลูกพี่ก็มาตบเองอ่ะลูกพี่
จากกรณีดังกล่าวก็มีรายงานว่าจะมีการออกหมายจับ หม่องชิตูฮะซึ่งเป็นผู้นำกะเหรี่ยงโดย ดี เอส ไอ จะรับเป็นคดีพิเศษ นะครับแล้วก็การออกหมายจับครั้งนี้เกี่ยวข้องกับกลุ่มขบวนการที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มกะเหรี่ยงที่นำโดยหม่องชิตูทั้งหมด นะครับซึ่งเป็นผู้ให้การคุ้มครอง นะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่ามีการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้น นะครับเพื่อขับไล่โดยเฉพาะกะเหรี่ยงจะไล่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นออกจาก บริเวณพื้นที่ติดพรมแดนไทยพม่านะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเพราะโดนตัดไฟน้ำมันแล้วก็ตัด อินเทอร์เน็ต นะครับคงจะเป็นประเด็นหลักๆฮะที่กำลังเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นก็มีการชุมนุมประท้วง ต่อต้านรัฐบาลไทยและประกาศว่าจะไม่ซื้อสินค้า นะฮะจากประเทศไทยในฝั่งของพม่าด้วย แต่ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็มีปฏิกิริยาจากฝั่งพม่าด้วยการนำเครื่องบินของพม่า บินเข้ามาประชิดพรมแดนของไทย ประเทศไทยนะครับโดยกองทัพอากาศได้นำเครื่อง เอฟ สิบหก เข้ามาบินประกบแล้วก็แจ้งสัญญาณเตือนไปยังพม่า ไม่ให้บินข้ามแดนมายังฝั่งประเทศไทย สถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างจะเป็นไปด้วยความตึงเครียด เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเรียนหุ้นส่วนนะจีนสามารถดำเนินการได้เองโดยประสานงานกับ ทางฝั่งพม่า นะครับจีนมีรายชื่อต่างๆเจ้าที่ของไทยที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องสามสิบสองคนตอนนี้ก็เยอะเริ่มมีคำสั่งทยอยย้าย นะครับออกจากพื้นที่ทั้งหมด แล้วก็เริ่มนะที่จะมีการเอาผิดแต่ยังไม่ระบุชัดเจนว่าจะมีการปลดใครหรือไม่แต่ย้ายอย่างน้อยสามคนย้ายนายพลอีกหนึ่งคน แต่รายชื่อที่ทางการจีนส่งมาให้ยังประเทศไทยมีถึงสามสิบสองราย แต่ประเด็นที่น่าสนใจและจับตาก็คือว่าทาง พม่าแสดงท่าทีไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่กับประเทศไทยเริ่มทำการแผลงฤทธิ์ นะครับกลุ่มหม่องชิตตูก็เป็นกลุ่มกะเหรี่ยง นะครับที่มีรายได้จากการค้ายาเสพติดส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็มีรายได้จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ต้องยอมรับนะฮะว่าปัจจุบันนี้ รายได้จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย มีรายได้มากกว่าการค้ายาเสพติดด้วยซ้ำไป ทำให้กลุ่มกองกำลังเหล่านี้พิทักษ์รักษา นะครับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์บางส่วนถูกจับในประเทศไทย นะครับแต่หัวหน้าขบวนการใหญ่ฮะ ถูกจีนเนี่ย บินมาฝั่งพม่าเข้าไปทำการจับกุมทั้งหมดยกเข่งหมดเลย สิ่งนี้ก็คงเป็นคำตอบชัดเจนนะฮะว่าจริงๆพม่าเนี่ยนะฮะกับจีนเขาสามารถดำเนินการได้ตั้งแต่ต้น แต่การที่มาผ่านไทยมาโจมตีประเทศไทยนักท่องเที่ยวไม่มาประเทศไทยคงเป็นคำตอบชัดเจนว่าความอ่อนหัด นะครับ ของรัฐมนตรีของประเทศไทยรัฐบาลของประเทศไทยจึงถูกรุกรานสาเหตุหลักๆที่เป็นเช่นนี้ นะครับผู้นำอ่อนแอ ประเทศก็อ่อนแอ ต่างชาติจึงรุกรานนั่นเองซึ่งเป็นประวัติศาสตร์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่จีนรุกมากมายขนาดนี้นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงฮะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจ ให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น